รถเร็วได้ไหมเนาะ ป๋าครับวันนี้ เราอยู่กับรถแห่เอกซาวด์ครับวันนี้อยู่ใกล้บ้านครับตอนนี้รู้สึกว่ารถแห่เราจะเลี้ยวไม่ได้ครับหนุนอยู่ไกลนะครับผมครับวันนี้เราไปดูการทำงานของ power จะฟังโทนเสียงว่าใกล้ไกลมันเป็นยังไงครับหน้ารถเป็นยังไงครับผมครับรถแห่บางคันหน้ารถหรือหัวรถอาจจะเป็นโทนหนึ่งไปไกลโทนหนึ่งโทนหนึ่งครับวันนี้ก็จะพาชมระบบ6ทางว่าหน้ารถหัวรถไกลรถระยะ100-200 เมตรมันเป็นยังไงครับแล้วก็จะพาไปดูการทำงานของ power เราเปิดกี่เปอร์เซ็นต์ครับได้อย่างเงี้ย ผมก็เปิดประมาณ 70% ประมาณนี้ครับผมครับไปชมตอนนี้เรามาลุ้นรถก่อนว่ารถจะเลี้ยวได้หรือเปล่าครับปัญหาตอนนี้ครับผม
เอาใจซอยน้ำสุอัน ให้สู้ให้มา ได้รางวัลใหญ่ เด้อสาวเพื่อคนที่อายหา เจ้าอยู่หมองใด ก็ดีใจ น้องคือเก่า คือเก่า ความคิดพอ
นี่ละ
ขอบคุณมากครับ
หน้างานจริงครับผม
สงสัยติดใจลีลาเมื่อคืนแน่ๆเลย
มี
ตอนนี้
พี่สาวนะครับยกมือขึ้นมานะครับคือสิมาจากมาขึ้นเนาะนะครับสำหรับหนึ่งเพลงครับผู้เบา
เราเจอปัญหาใหญ่แล้วครับผมครับ นี่ เราจะไปกันยังไงเนี่ย <laughs>
มีตำหนิครับผู้เบามีลูกติดเด้
ต้องเอามีดมาฟันแล้วเอามีดมาไปไม่ได้นะเนี่ยโหน่งครับกิ่งทั้งใหญ่ครับไปไม่ได้ครับผม
อ
จากมาฟังเสียงครับได้ไปพูดส่งไปด้วยเขาอีก <laughs>
โปรไฟล์อายมัน บ่ดี คนนี้ก็โสดครับเงียบปากครับ ทำที่ทำได้ของเรา ขอเสียงผู้รอดชีวิตจากเมื่อคืนนี้หน่อยครับผม เหลือหลายคนมาเนาะ อย่าบอกเมาเดียดนะพี่น้องครับสู่ซอยกันครับ เอา หมอลำยาวๆไปครับพิเศษสุสละเจ้าภาพ จะไปหา ที่รักจาอย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นท่านไหนพี่ก็ยังไม่เจ้าเบนท่านไหนเบก็ยังไม่เจ้าคอยมาไม่คอยอ่อนจะขอเวลาไปบังคับตั้งน้องยังเอาไปและเจ้าคู่กันกันสองคนรักกันมาแล้วกันพี่ร้อยเอา ยอมเสียสาวให้ไม่แค่ใครแต่ที่รู้อยู่แก่ใจว่าไม่มีแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแล้วชื่นชมแล้ว
ครับเป็นไงครับการฟังเสียงครับก็
อย่าไปเห็นกับคน
เป็นเหตุนะครับที่เราตั้งใจออกแบบเพื่อในการขายลูกค้าเก็บตกเก็บหล่นปรับความถี่การวิ่งเสียงระยะใกล้ระยะไกลด้านข้างเราพยายามเก็บความถี่ทุกอย่างเพื่อให้เป็นเสียงรับให้สุดครับผมครับสำหรับรถแห่เอกซาวด์ครับผมครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนระบบไปด้วยครับผมบางอันอาจจะเสียงดี บางอันอาจจะเสียงไม่ดีครับเพราะว่าเรามีการจูนระบบใหม่ มีการใส่สินค้าใหม่ตลอดอยู่ในรถแห่ของเราครับผมครับโอเคครับเหนื่อยครับ
บอกเคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาชอน ชีวิตนอนบ่ได้อยากมีเรื่องเด้อ ไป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  แกออกมาถอน